สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ก็เป็นงานวันเกิดของ ยายของ Nong Wray ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มีย่างปลาค่ะทุกคนย่างปลาทานเป็นเมี่ยงปลานะคะนี่ค่ะ ผักของเรานะคะ ก็เยอะแยะมากมายนะคะ มีผักแพ้วด้วย มีผักกาดแก้วนะคะ สลัดเนาะแล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะก็ได้ น้ำจิ้มนะคะ ก็ได้ฝีมือพี่ชายนะคะตำให้ค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ ขนมจีน ขนมจีนก็เตรียมพร้อมค่ะ ตอนนี้เราก็มีหมูกระทะด้วยค่ะทุกคนคะ เราย่างหมูกระทะทานด้วยนะคะ ซื้อมาก็เยอะพอสมควรค่ะทุกคนคะ แถมมีปลาด้วยเนาะนี่นะคะ ก็เรียกว่าจัดงานเล็กๆค่ะทุกคนคะ ก็กินกันในครอบครัวนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นของคุณยายยายนะคะ นั่งทานกันค่ะทุกคนคะ ปูเสือนั่งทานกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีหมูกระทะนะคะ แล้วก็ปลาเผาค่ะทุกคนคะ
ซีไป
นี่ค่ะทุกคน
จิ้มจิ้มบานตีเจียน
ทางนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนคะ ผักต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ขนมจีนน้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะ ตักออกจากครกแบบนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ฝั่งนี้หมูกระทะนะคะ ก็หมดไปหลายกระทะแล้วค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอๆค่ะ
หนูอยู่นี่เหรอ จะไม่ดูได้
นี่ค่ะทุกคนเพื่อนบ้านนะคะ ก็วัวออกลูกค่ะทุกคนได้น่องวัวมาฝากด้วยค่ะ นี่จ้า เคยทานกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ น่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องชิมสักหน่อยค่ะทุกคน นะคะ ก็ผูกแขนให้คุณแม่นะคะ
เต็มบะโอ้ยพัวเรบัด บาลูเอาหมู
นี่ค่ะ นี่ก็หลานสาวค่ะทุกคนผูกแขนให้ยายค่ะ
มือจอก
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะคะ สาธุยายด้วย
ลุยแม่
อ่ายายเหลียว
เออ
ผูกแขนให้ยาย
เด้อให้หาย ให้หายเจ็บหายป่วยนะ
ไงเร็วจะนับ
เอออยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆมีความสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเด้อยายเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องมาทางนี้เหรอ
อยู่ไป
ไงเร็วเออบ้าน
จ้ะไม่เป็นไรหรอกนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกยาย
สาธ
ให้มีความสุขความเจริญจ้ะอยู่อีกเป็นนาน
ุ อ่านี่ค่ะ พี่สาวนะคะ
บ้าน
ผูกแขนให้ยายค่ะ
ตอนนี้พี่พอผูกแขนสองพันครับ
<laughs>
มามิจ๋า
จ๋า
อันนี้ไม่ใช่ยาอยู่
เออหนูหนูไปผูกใหม่นะให้ยายผูกแขนให้โอเคไหม
ไม่อยาก
มานี่สบู่ไหมมานี่
อ่าคุณยายนะคะ
บอลนี่
มานี่
ผูกแขนให้คุณยายนะคะ
เดี๋ยวยายเหลียวผูกให้มา
วันเกิดอันนี้
โอ้ยเนาะเออโอ้ย
อ๋อสบาย กัด
เออมีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะไม่เจ็บไม่ป่วยอย่าป่วยนะป่วยเนี่ยโรงเรียนไม่ไปเนี่ยแหละ
นางโกนางเจ้า โดนนางบองนางโอนเจเกินจีเนี่ยโตโม
เออให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่าสาธ
ไม่เจ็บไม่ป่วยนะจ๊ะ
ุ
โอ้เทราเทหลังเอาเนาะแต่ว่าผูกนมดีกว่าเนาะ
เออ อย่าดื้อนะนี่เก่งๆนะนี่ไปโรงเรียนด้วย
จังดีเนาะ
แหม่ป่วยการเมืองอยู่
สาธุด้วยเด้สาธุ
จ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
ทูจ้าก่อน
ก่อน
จ้าธุจ้า
ทูจ้าก่อน
จ้าฝั่งนู้นก่อนนะ
จ้า
โอ้ไหวแม่งหมดละ
นี่ค่ะทุกคนหลังจากงานวันเกิดเมื่อคืนนะคะ ทุกคนก็เก็บถ้วยเก็บจานเก็บแก้วนะคะ ล้างให้เรียบร้อยค่ะ ทุกคนก็กองเยอะเลยค่ะ ทุกคนคะนี่ค่ะ ก็แล้วเสร็จแล้วนะคะ งานวันเกิดเมื่อคืนนะคะ ก็เป็นวันเกิดของคุณยายของ Nong Wray นะคะ ทุกคนคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่รับชมให้นะคะสำหรับวันนี้แม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันที่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า